หญิงคนเนี้ย
มีอีกคู่หนึ่ง
เนี่ยคนเนี้ย
ที่หวานกันจนบางทีเราก็รู้สึกว่า
ดูสิ ดูสิ ดูรูปเขาสิพี่ย่า
เฮ้ยหวาน หวานหวานเกินไปเป้า
สวีทมาก
เขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์อะไรกันไปดูอะไรเที่ยวเยี่ยมชมอะไรกันเนี่ยเขาไปไกลถึงรัฐแคลิฟอร์เนียเลยนะ
หวานเกินไปหรือเปล่า
กิ๊บอยากจะรู้จังเลยว่าทำไมต้องลงรูปกันขนาดนี้ด้วย
บางทีคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ย
มันงงนะ
เราก็อิดนะเราก็อิดเนาะ
ใช่ เราก็มาสวัสดีเขาเลยดีกว่า
แล้วครับ
เพราะว่าเราอยากจะรู้ว่าทำไมมันต้องหวานแหววในป่ากัน
ครับ
ในป่า
ขนาดนี้ ในป่ากันขนาดนี้ดูเซขอต้อนรับพี่จ๊ะจ๋า พริมรตาค่ะ
สวัสดีครับพี่จ๋าสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ะ
สวัสดี
พี่
สวัสดีครับ
ค่ะ
จ๊ะจ๋า
นี่เป็นฝาแฝดกันเหรอ
ใช
ใช่
่
น่ารักอ่ะ
เป็นคู่แม่ลูกในละครไงอย่าไปฟังมันนะคะ คุณแม่
คุณแม่ค่ะ คุณแม่นี่คุณลูกค่ะ
เดี๋ยว
คุณลูกคุณแม่
พี่ย่า
อยากเล่นเป็นลูกบ้างอะค่ะ
มันไม่ได้นะคะ
ผมสองคนนี้คุยกันเองผมไปแล้วกันแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยนะ
มาคุยต่อเรื่องความรัก
คุยกับพี่ก็ได้
เล่าส
ค่ะ
นะเออสวีทจัง
ิ happy ไหม
เห็นบี้กับจีจีหวานไง
เลย
แน่ไม่ต้องเอามาอ้างอิง
ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ไม่ได้
นี่
หรอก
นะไม่ได้ไม่ได้จริง
เห็นบีบีจีจีเขาหวานแล้วก็เขาก็มีตัวเล็กตัวน้อยออกมานะ
อืม
จะรีบมีแบบเขาหรือ
โอ
แต่
้
เปล่า
งไหมแต่งไหมยังไง
ย ถ้าแต่งเดี๋ยวต้องรอถามนะจริงๆตอนนี้
ต้องถามผู้ชายใช่ไหมคะ
ถามคุณแม่ก่อน
อ๋อถามคุณแม่
แล้วเป็นยังไง happy ไหม
คือทริปเนี้ยค่ะจริงๆก็คือเป็นทริปที่พี่จิ๊บพาคุณแม่ ไปเที่ยวไปรำลึกความหลังในมหาวิทยาลัยที่คุณแม่เนี่ยเคยเรียน
อื ม
ค่ะ
นะคะแล้วทีนี้เนี่ย
อ๋อ
น่ารักจัง
ก็เลยไปฝั่ง West ของ อเมริกาค่ะก็คือเริ่มตั้งแต่อะไรอะลาสเวกัสยาวไปแอริโซนาไปเยี่ยมเพื่อนคุณแม่อะไรอย่าง
West Coast
อือหือ
เงี้ยค่ะโดยประเด็นหลักๆก็คือเพื่อคุณแม่จ๊ะจ๋าเนี่ยก็คือเป็นผลพลอยได้
ติดสอย
อ๋อได้ไปเที่ยว
เฉย
ห้อยตามกันไป
เข้า
ด้วย
ๆใช่ค่ะ
เข้าทางนั้นเข้าทางนั้นเข้าทางนั้นฉลาดฉลาดถูกต้อง
สวีทมาก
ใช้วิธี
ฉลาดมาก
เลย
แบบชินไง
อ่ะ
โดนทุกคนโดนทุก
โดน
เดิน
เม็ด
ทุกคนค่ะ
ทุกคนเดินทุกคนเดินทุกคน
แล้วมี plan จะแต่งงานมีคุยกัน
ใช่
มีไหมอ่ะ
บ้างหรือยังอะคะ
โอ้โหเรื่องนี้เนี่ย แต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
อือหือ
เรื่องใหญ่มากๆเลยอะจะต้อง
อยากแต่งไหมเอาตัวพี่จ๋า
เอาจริงเหรอ
เอาตัวเองเลยจริงๆจากใจอยาก
อืม อ่าอ่าอ่า
จากใจเลยมะตอน
แต่งงานไหม
เอาแบบไม่ประดิษฐ์เอาแบบตรงๆเลยอยาก
นี้ก็
ตรงๆอยากแต่งงานไหม
ไหม
อยาก
อืม
แต่ว่าความอยากเนี่ยมันต้องดูความพร้อมด้วย
อืม
นี่ยังไม่พร้อมอีกเหรอหน้าสวยใสเด้งขนาดนี้
ตอนนี้ ยังเหรอ นี่ก็ชุดเช้านะคะเนี่ย
30แล้วเนี่ยสวยใสขนาดเนี้ยไม่แต่กิ๊บอยากรู้ว่าเขาอะอายุก็
อืมชุดเช้า
เลขเข้าเลข 3แล้วใช่ไหม
นำกิ๊บไปเยอะแล้วนะ
สามแล้ว
33ค่ะพี่ย่า
33แล้วหน้าดูเด็กมาก
กำลังเริ่ม
หน้าเด็กกว่ากิฟอีกอ่ะ
จะคุยเรื่องความสวยงามใช่ไหมเชิญทุกคนมาทางนี้ได้ไหมคะมาค่ะจะพาไปเจอคุณ
ฉันอยากจะถีบ ได้ มา
อ๋อ
แม่
เจอพี่ปุ๋ยสวัสดี
อ๋อ อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ปุ๋ย
เราเจอกันหลายรอบแล้วเนาะพี่หมูเนาะ
คนนี้ก็เหมือนสตาร์ฟไว้เหมือนกัน
สวัสดี ถูกจริง
คือต้องบอ
จริง
จริง
กว่าพี่ปุ๋ยเนี่ยคือเป็นแรงบันดาลใจสำหรับจ๊ะจ๋านะ
Amazing
เหรอ
วันนั้นจ๊ะจ๋าเคยดูรายการวูดดี้เนี่ยแหละแล้วก็มาแล้วก็บอกว่าเนี่ยล้างหน้าเข้าล้างหน้า
ใช่ หน้า
อืมอืมอืม
ออก แล้วบอกเป็นผู้ชายวัยเกือบ60
ใช่
ค่ะ
กล้าพูดมากเลยอ่ะทีนี้ก็เลยจ๊ะจ๋าก็เลย
หน้ายังใส หน้ายังใสอยู่เลยอ่ะ
ก็จริงๆวัยเกือบ60จริงจ๊ะจ๋าเราเจอกันอายุเท่าไหร่
10 กว่า
โอ้โหแสดงว่าเจอกันมานานแล้ว
10 กว่าจ๊ะจ๋า10 กว่าเจอพี่
ค่ะ
อืม
ปุ๋ยก็
ซึ่งหน้ายังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ก็เลยถามว่าพี่ปุ๋ยใช้อะไร
สตาร์ฟจริงๆ
อืมอืม
ทำไมถึงหน้าเด็กขนาดนี้ก็เลยค้นพบว่าพี่ปุ๋ยขออนุญาตหยิบนะคะ
ค่ะ
เชิญครับ
ใช้นี่เลยค่ะ
ไตรลาจีน่า
ไทรอาจิน่า
ค่ะ
อืม
จ๊ะจ๋าเลยก็เลยสั่งด้วยค่ะ ซื้อ1 แถม1ใช่ไหมคะ
อืม
ตอนนั้นก็
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
เลยสั่งมาให้
เออ
แล้วจ๊ะจ๋าใช้มานานหรือยังเอ่ย
ก็นานนานนานเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
นานจนช่างเนี่ย ทัก
ทัก
ว่าแต่งหน้าเนี่ยเมื่อก่อนต้องรองพื้นต้องกดแล้วกดอีกเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
อืม อืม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 
อืม
สบายเลย
กดขนาดนั้นคือแบบปุ๊บแต่งหน้า
แต่หน้าใสมาก
หน้า
ติด
แต่
ใสจริง
เร็ว
ผิวดีมากเลยนะจ๊ะ
ใช่
หน้าใสจริงๆ
จ๋าจริง
ดีขึ้นนะ
จริง
จริงเออจริง
คะ ต้องขอบคุณค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็เลยลองเอามาดูบอกโห เนื้อเซรั่มเนี่ยมันเป็นเหมือนเนื้อคอลลาเจนน่ะ
อืม
ที่แบบมันเนี่ยดูนะ มันเข้มข้นมัน
เฮ้ย
อือหือ
ก็เหนียว แต่ว่ามันไม่แบบเหนียวเหนอะหนะมันเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา
อืม ทาแล้วซึมอืม
แล้วจ๊ะจ๋าผิวแพ้ง่ายไหมอะคะปกติอือหือ
แพ้ง่ายค่ะแพ้ง่ายมาก
อืม
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะใช้ได้ แต่
อืม
อือหือ
ให้พี่ย่าลองไหม นิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ชอบชอบพี่อาชอบ
เพราะว่าใช้นิดเดียว
ชอบ
พี่อาชอบ
พอ
เรา
อยู่แล้ว
ชอบอยู่แล้ว
เป็นสายทดลองเรา
พี่ย่าพอจีจี
ค่ะ
ชอบเราชอบเขา
ลอง
ผู้ชายได้ไหมฮะ
มากี่ครั้งเราก็
ได้
ผู้ชาย
ชอบ
ผู้ชาย
ก็ใช้ได้
ค่ะนี่
ได้
จ้าจริง
ค่ะ
อ๋อใช่
เราก็ชอบ
ลอง
ผู้ชายก็
มา
อ๋อ
ใช้ได้ให้
ทุกครั้งเรา
นี่
นิดเดียวนิด
ก็ชอบ
เอาดู
เดียว
หมด
ผู้ชายคนนี้นี่
นี่นิดเดียวนิด
นะคะ
สวยที่สุดเลยอ่ะ
เดียว
ต้องทาคอ
ใช่
ใช่
ทา
เหรอ
คนเราจะแก่ไม่แก่ต้องดูคอด้วย
หน้ากับคอค่ะ
ใช่เพราะว่าไม่บางคนหน้า
ใช่ใช่
ทาไป
ตึงคอเหี่ยว
คอ
ใช
เหี่ยวอย่างเงี้ยเหร่อ
ใช
ต้องทั้งห่มดเลยนะขอเป็นจุดสกัดเลย
อืม
คือที่ต้องเอา
นะ
อืม
ให้ทดลองทากันตรงนี้ เพราะว่าอยากจะให้ทดสอบดู
แต่ชอบเนื้อมันมากเลยอ่ะ
ว่ามันเป็นยังไงนะ
อืม
เราชอบเนื้อ
คะคือมันหอมค่ะ แล้วมันละมุน มันมีความแบบ เรารู้เลยว่าเรากำลังทาครีมที่ดีเพื่อเข้าไปบำรุง
อืม
จริง
ผิวหน้าอย่างล้ำลึกอะค่ะ
รู้สึกได้
แล้วมันก็ไม่
อืม
ใช่
ได้ทาแล้วซึมวืบหายไปเลยนะ มันยังคงมีความแบบความเคลือบ
ค่ะ
ความนุ่มอยู่ตรง
อยู่อะ
อืม
นี้
ใช่
แล้วตอนนั้นพี่ปุ๋ยแนะนำพี่จ๊ะจ๋ายังไงคะ
ใช่
โอ้โหพอจ๊ะจ๋าเขาบอกว่าพี่ปุ๋ยใช้จริงหรือเปล่า
โทร
อืมอืม
ขอบอกค่ะ
ไปถามนางค่ะ
อืม
จ๊ะจ๋าจ๋าเราคนวงการเดียวกันและพี่ก็ได้รับคำแนะนำมาจากคนในวงการเหมือนกันดารา
ค่ะ ค่ะ
อืม
เซเลบทุกคนใช้หมดฉะนั้นแล้วหน้าพี่ก็ไม่รอเพราะว่าอ่านส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะมันสามารถช่วย
อืม อืม
ผ่าน
ได้
อืมอืม
ดี
อืม
อืมอืม
มากอ่ะสูตรของพี่เหมือนเดิมขออนุญาตนะคะให้เห็น
ค่ะ
ค่ะ
เลยเหมือนเดิม
เนี่ย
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 ล้างหน้า
ต่อหน้า
ตรงนี้เนี่ย
โชว์
เลยอะ
แหละ
อ่าฮะ
เออเขาล้างให้เห็นเลยอะ
แล้วพี่ปุ๋ยต้องบอกนะพี่ปุ๋ยอย่าล้างหน้าแรงแบบเดิมที่เคยล้างนะเบา
เมื่อก่อนนี่พี่ล้างหน้าเบาจ๊ะจ๋ามันได้หน้าเหี่ยวหน้าย่นหน้าแบบไหนบ้างนะฮะดูรูปนะคะมีรูปหรือเปล่านะคะถ้าเห็น
เออ เราชอบ เวลา
คือ
รูปสิคะ
พี่ปุ๋ยล้างหน้า
ๆเนี่ยพี่ปุ๋ยอะ
เนี่ย อ่ะ
ไม่แล้วค
เบาๆเบาๆคุณแม่
ค่ะ อ่ะเบาก็ได้ค่ะ
ือหน้าสดเนี่ยคือหน้าดีมากนะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
หน้าดีกว่าบางคนแต่งหน้าอีกนะ
อุ้ย
ใช่จริง
จริงๆในอายุนี้เนี่
จริง
ใช่แล้วพอใช้นะ
ย
ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ตอนใช้ครั้งแรกนะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ รู้สึกถึงความแบบฉ่ำของผิวอะเหมือน
อืม
พี่ปุ๋ย
เราไม่ได้นอนห้องแอร์เลยอะ
ค่ะ
ผิวชมพูมากค่ะ
เนี่ย
นี่ค่ะดูสิคะเห็นไหมอ่ะเนี่ยดูชินจ๋าจับได้ไม่ต้องดูขนาดนั้นเนี่ยอ่ะดูนะคะ
เออผิวชมพูมากเลยอะ
เอาจมูกแตะได้นะชิน
ใช่
ไหนลองซิไหนลองซิ
จมูกโด่งมากขอทั้งฝ่ามือเลย
เอ้ยนุ่มอ่ะ
ตายตาย
แล้วกันนะคะแล้วดูสิคะเนี่ยหน้าแบบนี้เห็นไหมคะนี่ ที่เคยเจอปัญหาไม่ว่าจะ
เดี๋ยวเอามาฉันล้างมั่ง
เดี๋ยว
ชินพร้อมไหมคะ
เจ๊จ๋าค่ะรูปคู่ยังหลาอยู่เลยเมื่อกี้ยังไม่ได้เอาลงเลยค่ะยังไม่ได้เอาลงเลยค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะ ชินเดี๋ยวเจอกันนะชิน
ยังไงคะพี่ปุ๋ย
เมื่อก่อนพี่เจอปัญหาเยอะมากเกี่ยวกับความแก่เพราะวัยใกล้จะ60 คืออะไร
อืม ใช่ใ
ดูไม่60 จริงๆ
บ้างริ้วรอยตีนกงตีนกากะฝ้ามาเต็มหมดรูผมกว้างเพราะว่าเป็นผู้ชายไม่
รูขุมขนกว้าง
อ่า
take ฮอร์โมนไม่กินยาคุมแค่ชอบแต่งหญิงเท่านั้นเอง
เออ
แต่ขอบอกเลยว่ามันสามารถช่วยได้จริงๆฟื้นฟูให้ผิวพี่เนี่ยดูสิตอนนี้ใครๆก็ถ่ายอายุไม่ถูก
คือเด้งมากจริงๆ
คุณสามารถคือโชคดีของคนสมัยนี้นะสามารถเลือกอายุผิวหน้าได้เราอยากมีผิวหน้าที่อายุเท่าไหร่สามารถเลือกได้เลยจริงๆ
อ่าใช่
คือมันสามารถช่วยเราให้คงความอ่อนเยาว์สดใส่แบบนี้ไว้
นะคะ ใช
ใช่
ได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วคือเหมือนกับคนที่จะดูเด็กอ่ะบางที
อือฮึ
อืม
การแต่งตัวหรือทรงผมอะไรมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่าผิวอ่ะมันจะบอกอายุได้ดีที่สุด
อืม อืม
ใช
เลย
คือท้ายสุดแล้ว
จริง
่
พูดง่ายๆว่าอยู่ที่หนังหน้าครับผม
ถูกต้อง
นะฮะท้ายสุดแล้วเนี่ย่
ใช
เอาโปรโมชั่นมาเลยดีกว่าค่ะโปรโม
นะฮะ ง่าย
อ่ะ
ได้เลย
ชั่น
ๆมาทีไรมีโปรโมชั่นดีๆทุกรอบ
ค่ะ
วันนี้ตะกี้จ๊ะจ๋าเขาบอกไปแล้วว่าเขาซื้อในราคา1
ค่ะ
แถม
แถม
หนึ่งแถม
หนึ่ง
1
ค่ะ
หนึ่ง
จากราคา 2,700 นะฮะวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ1แถม1 เหมือนกัน
เย
เย
เช่นเคย้นะคะในนี้มีบีท็อกเพปไทด์ที่สามารถช่วยให้ใบหน้าเรียบตึงกระชับคุณโทรไปเลยที่หมายเลข
ค่ะ
022903999 นะคะเติมเต็มกับคอลลาเจนให้ผิวหน้าละอ่อนเยาว์เลยทีเดียวค่ะนี่
ค่ะ ค่ะ วันนั้นมีของแถมนะจ๊ะจ๋า
แถมให้ด้วยเลยกับอันนี้ด้วยเลยนี่นะฮะ3ชิ้นนี้จริงๆแล้วราคาเต็มมูลค่าทั้งหมด
ค่ะ
8,100 บาท
แต่วันนี้
แต่วันนี้คุณไม่ต้องคุณจำเพียงแค่ 2,700 บาทโทรไปที่
อืม
022903999 อยากมีใบหน้าอายุเท่าไหร่เลือกได้รีบโทรไปที่ 022903999 ค่ะ
ค่
ครับผม
นะฮะ
ะ
นี่
กิ๊บอยากให้พี่ปุ๋ยกับพี่จ๊ะจ๋าช่วยฝากอะไรถึงผู้หญิงหรือผู้ชายที่แบบลังเลกับการที่จะเริ่มแบบดูแลตัวเองว่าแบบเอ้ยมัน
นี่
ควรไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยช่วย
ค่ะ
บางทีกลัวด้วยนะกลัวเรื่องแบบเฮ้ยมันแพงมันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เสริมความมั่นใจ ว่า หรือเปล่าหรือว่าแบบตัวเองแบบยังไม่ต้องหรอกอะไร
อ่า
ไม่แพงเพราะดูผู้ชายนะผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนน้องคนนี้นี่น้องคนนี้มีคนหนึ่งนะคะนี่สามารถใช้ได้เลยนะคะดูนี่ค่ะ
อย่างเงี้ย คนไหนคนไหน
เออ
นี่
นี่
โอ
เรามีค่ะ
เอ้ยเอ้ย
้ย
ผู้ชายก็ใช้ได้
เอ้
เอ้
นะฮะ
ยนี่ทีมงานเราทีมงานเรา
ย
เห็นไหม
เฮ้ย
ทาให้เห็นจริงๆเลยนี่
ทีมงานเราทีมงานเรา
เฮ้ยทำไม
เออรายการนี้ดีนะ
ทา
ทาเห็น
เดี๋ยวก่อนนะ
ชอบอ่ะ
กันจริงๆ
นะ
ทำไมรายการนี้ทีมงานดูดีมากเลยอะดูดีมากจริง
เราคัดเลือกหน้าตา
เขามาบอกพี่ว่าเขาใช้ตัวนี้เลย
อ๋อเหรอจริงมาก
จริงเหรอ
แล้วที่พี่นี่ที่พี่แถมเจ้าโฟมตัวนี้เพราะอะไรนะฮะมาดูนะคะอัน
อืม
ค่ะ
อืม
นี้คืออายไลเนอร์กันน้ำนี่
พี่ปุ๋ย
ไหน
ค่ะ Don't
ที่
เดี๋ยวนะ
worry
เป็นอย่างเงี้ย
ครับพี่ ไม่เคยกลัวอะไรเลยใช่ไหมครับ
ลิปสติกจูบไม่
เออเอา
นี่
หลุด
สิ
นี่ค่ะแล้วอันนี้ค่ะพิเศษสุด
เราชอบมาก อะไรคะ
เฮ้ย
ท้าให้ลอง
ค่ะ
เดี๋ยว
นี่
เนี่ย marker มันล้างได้หรอ
ไม่ต้องเดี๋ยวเลย ตัวนี้ล้างยากมากถ้าชินโดนแบบว่าโดนเพื่อนแกล้งกว่าจะออกเป็นไงคะตอนรับน้
เฮ้ย
เออ
องในกรมเป็นไงคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ตายกันไปเลยนี่พี่ไม่ทำอะไรเลยอ่ะกล้องซูมมาได้เลยนะคะไม่ถูไม่อะไรทั้งสิ้นแปะไว้มันกำลังดูดค่ะนะคะแล้วก็จะดึงดูดเอาสิ่งสกปรกทั้งหมดออกมาด้วยนะคะถ้าอยู่ที่บ้านก็
เออ ค่ะ
เดี๋ยว
ล้างน้ำเท่านั้นเองนี่
เฮ้ย
ทีเดียว
รายการสดๆค่ะ
เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
นะคะขอบอกเลยนะคะเห็นไหม
โอ้โหมหัศจรรย์มาก
โอ้โห
มาค่ะจะจับไปทำบ้างค่ะเดี๋ยวพี่จ๋าคะ
ทำได้เลย
ใจเย็นๆค่ะ
เฮ้ย
ทุกคนทำได้เพราะว่า
อุ้ยมหัศจรรย์มากค่ะ
เอาง่ายๆคุณตาแก่ๆแบบนี้ในวัยใกล้จะ60 คุณ
คุณตาแก่ๆอยู่
ตาชรุตนุชราคนนี้ทำได้คุณก็ต้องทำได้นะ
ตาชลุ ด
ย้ำเลยค่ะโปรโมชั่นย้ำเลย
คะ แล้ว อย่า
เอาโปรโม
ค่ะ
มัวรอช้าค่ะวันนี้วันนี้สิทธิพิเศษสำหรับคุณเลยที่ดูรายการนี้โชคดีที่สุดนะคะ1แถม1แถมโฟมแบบนี้รีบโทรไปที่
ชั่นอีกค่ะ
022903999 จำเบอร์แม่นๆนะคะอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
02 290 3999 จะเปลี่ยนอีแก่ให้เป็นสาวมาเปลี่ยนยายให้เป็นน้าเปลี่ยนป้าให้เป็นพี่กันค่ะอย่ามัวรอช้าค่ะ
3999
ชอบหนูชอบสโลแกนนี้
เลิศ
นะ
ชอบสโลแกนนี้เลิศ
เลิศ เลิศ
แน่
สุด
จริงๆ
เลิศ
ยอด
แล้วจะไม่มีใครเรียกเราว่าอีแก่
เลิศ
เอ
ด้วย
พี่ย่าค่ะ
อ
สาวตลอด
รีบเลยค่ะ
ใช่ค่ะไม่แก่ค่ะสาว
อ่า
ย่าค่ะไม่ต้องขึงหน้าเลยอันนี้นะคะดูพี่สิหน้าพี่ปกติไม่ต้องขึงไม่ต้องอย่างนี้เลย
จบ อ่า
เลิศอ่ะ
นี่
ครับวันนี้ก็ต้อง
โอ้ยวันนี้สนุกอ่ะช่วงเนี้ย
สนุกมากสนุกมาก
ขอบคุณวันนี้
ขอบคุณพี่ปุ๋ยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณจ๋า
ขอบคุณจ๊ะจ๋าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอให้มีข่าวดีเร็วๆนี้ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ข
ะ
ครับ
อบคุณนะคะอ่ะ
ผม